ปู กับยำหน่อไม้ พริก ใส่น้ำตาลนิด หน่อยนึง แล้วก็ใส่ผงนัวสักหน่อยนึง น้ำพริกน้ำปูเนี่ย จิ้มหน่อไม้นะจิ้มหน่อไม้ลำ หน่อไม้ต้ม อืม เหมาะ ใส่รสดีสักหน่อย ถ้าชอบผัดก็เอาไปผัดใส่หมูเด้อ ใส่หมดนี่ละอ่ะ ยำหน่อไม้ เอาหน่อไม้ลงไปเลย อันนี้จะผัดมาใส่น้ำมันนะหมูกับบะหมี่มัน ใส่ต้นหอมผักชี ผัดให้มันเข้ากันจ้ะโอ้พอละเนี่ย ยำหน่อไม้ยำหน่อไม้ ใส่รสดีหน่อยใส่น้ำปลาหน่อยแล้วก็ใส่ ฮะเห็นหน่อย เสร็จละยำหน่อไม้ อืม แล้วก็น้ำพริกน้ำปู เสร็จแล้ว